สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า คุณและเขาใน 7 วันนี้จะเป็นอย่างไร ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิ หลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมา ให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อน เมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะคะ เลือกกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บแล้วเรามาฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน ขอดูพลังงานของเพื่อนๆกันนะคะ ดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้มีปัญหาหรือว่า มีใครเข้ามาแทรกไหม หรือว่ามีอะไรเข้ามาพร้อมๆกันน่ะ หรือว่ารักกันอยู่ดีๆแล้วมีคนอื่นเข้ามาแทรกอะ เมื่อก่อนนี้ครอบครัวคุณอยู่อย่างมีความสุขใช่ไหม มีเงินมีทองใช้ยังมีความสุขตอนนี้ มันเหมือนแบบว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันไม่จบก็จากอะ ไม่จากเป็นก็จากตายอะแบบเลิก กันอะไรอย่างเงี้ย ห่างๆกันก็ได้ แต่ว่าก็ยังมีการคิดหวนระลึกถึงความหลังฝังใจอยู่ และตอนนี้คุณรู้สึกว่า คู่ครองคนรักของคุณ มันใช่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยใช่แบบว่าใช่คนนี้แบบว่า เหมือนกับ ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าถามคนรอบข้างก็ได้ เฮ้ยกูคิดผิดหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้ และเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยการเงินของคุณจะดีขึ้น แล้วก็ คุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคอยปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคุณ ดูเหมือนว่า สิ่งที่คุณอ้อนวอนอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือพรนั้นน่ะจะสำเร็จอะค่ะ ถ้า energy ของคุณเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันนะ เราจะไปตอบคำถามตาม topic ที่ว่า คุณและเขาภายใน7วันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูสิ คุณและเขาใน7วันนี้นะ จะมีการติดต่อสื่อสารกันมาด้วยความรวดเร็วไม่ทางใดก็ทางหนึ่งด้วยความ เร็วสูงเลย แต่ดูเหมือนตอนนี้คุณ จะ คิดมากคิดหนักอะไรอย่างนี้ไหมหรือไม่ก็อาจจะเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้ มีการแบบว่า อยากคุยอยากเคลียร์ให้มันจบปัญหาหรือเปล่า คุณกับเขาใน7วันนี้นะ จะได้มีการพูดคุยพบเจอกันพบปะพูดคุย แล้วก็เคลียร์ปัญหาต่างๆนานา เคลียร์ให้ชัดเจน แบบเคลียร์ ดูเหมือนว่าไม่คุณก็เขาเนี่ย จะมีเสน่ห์แรงนะในตอนนี้ มีคนเข้ามาในชีวิตให้เลือก หรือไม่คุณก็อยากเป็นตัวเลือกของใครหรือเปล่า อยากเป็นหนึ่งในตัวเลือกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มาทั้ง Justice Judgment เดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้พบเจอกันพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน ด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการเคลียร์ คุณรอการเคลียร์ หรือไม่ก็กำลังเลือกวิธีการที่จะเคลียร์อยู่ไหม แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรม ได้รับความเป็นธรรม แล้วคุณก็ชอบความเป็นธรรม ไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือ ก้ำกึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ชอบ คุณกับเขาภายใน7วันนี้มองเหมือนว่า บางท่านบางรายเนี่ย อาจจะมีสัมพันธ์กันลึกซึ้งในกรณีที่คุณกับเขาเคยมีอะไรกันนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ เขาก็อยากจะมีกับคุณน่ะ บางท่านบางรายบอกโอ้ฉันยังไม่เคยมีอะไรกับใครเลยจะมาพูดแบบนี้ คือกรณีที่เขาไม่เคยมีอะไรกับคุณ เขาก็อยากมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับคุณ อีกกรณีหนึ่งก็คือภายใน7วันนี้ขอให้คุณระวังเกี่ยวกับพวกพลังงานที่มันมืดดำแล้วก็คนคิดร้ายหมายทำลายด้วยนะคะ มันก็คนคิดร้ายมันก็ยังคงคิดร้ายอยู่อะ มันจะคิดดีเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ ภายใน7วันนี้ดูเหมือนว่าคุณอยากเดินจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโอเคอะแบบว่า จบจากเลิกทั้งๆที่ยังรักอยู่ก็ได้ว่าแต่ว่าปัญหามันเยอะอาจจะเป็นไฟสุมทรวงก็ได้หรือไม่ก็ อุ๊ยปัญหามันเยอะจังเลยว่ะภาระเยอะว่ะแล้วก็ ในเมื่อเคลียร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเจออะไรที่มันหนักๆอ่ะก็ ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ คุณกับเขาเนี่ยบางท่านบางรายก็จะ อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะ และภายใน7วันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรือว่าจะต้องเคลียร์ปัญหากับใครก็แล้วแต่จะเคลียร์ปัญหาแบบว่าลงตัว ทีนี้เราจะมาฟังความรู้สึกของเขากันนะว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้เนี่ยดูสิ เขารู้สึกกับคุณยังไงเหรอคะ เขารู้สึกว่า เขาหลงไหลคลั่งไคล้คุณ อีกกรณีนึงก็คือ เขารู้สึกว่าคุณมีใคร อะไรอย่างงี้ประมาณว่าคบซ้อนหรือเปล่า เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาดีกับคุณอะ อยากมีดีกับคุณ อยากมาอยู่ด้วยกัน อยาก ให้โอกาสกันและกัน แล้วก็ เขารู้สึกว่าคุณเงียบ คุณนิ่ง คุณไม่ ประมาณว่าไม่สนใจเขาเหมือนแต่ก่อนเลยปลีกวิเวกไปแบบ เงียบไปเนาะอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆก็เงียบนิ่งเฉยไปเอาเวลาไปทำงานทำเงิน ก็ เขาคิดแบบนี้อะค่ะ เอาเวลาไปทำงานทำเงินไม่สนใจ และเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยดูดีมีคุณค่าในตัวเอง เป็นคนที่เก่งหัวดีฉลาดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กันว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี้ย Oracle Card บอกว่าบางท่านบางรายเนี่ยจะมีการขอโทษขออภัยซึ่งกันและกันเรียนรู้ข้อผิดพลาดเนาะ แล้วก็ ถ้าคุณอึดอัดขัดใจก็ไป relax ได้นะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนให้เรามีความรู้สึกว่าไปชาร์จแบตอะไรอย่างงี้ก็ได้ และคุณกับเขาเนี่ยอยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันจริงๆนะ แต่ว่ามีการสวมหน้ากากเข้าหากัน ไม่พูดความจริง แล้วมันจะเกิดความสุขไหมคะ แล้วก็ไปอ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว คือคุณก็อยู่ใกล้กันแค่นี้ก็พูดความจริงออกไปสิ คิดยังไงก็พูดไปเลย มันไม่ต้องกลัวหน้าแตกหรือหน้าแหกนะ เพราะว่าความรักเนี่ยจะได้เกิดความสุขความสมหวังโดยเร็วนะ ถ้าเกิดคุณมัวแต่ใส่หน้ากากเข้าหากัน แล้วก็ไปอ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะ ประสบความสำเร็จ มันก็ประสบความสำเร็จแหละ แต่ มันขึ้นอยู่กับคุณสองคนไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เลยว่าเฮ้ยจะเอายังไงเนี่ย คุณก็เปิดอกเปิดใจคุยกันไปเลย และบางท่านบางรายเนี่ย จะได้มีการแบบว่าพัฒนาไปถึงขั้นได้มั่นหมายแต่งงานกันนะ ความสุขก็จะบังเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะ ว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยปล่อยวางแล้วก็ไปมีความสุขสนุกสนานกับชีวิตได้แล้วนะ ไม่ต้องไปเครียดไปซีเรียสมัน แล้วก็ ทำตัวเราให้มีความสุขอะค่ะ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ทำชีวิตของคุณให้ดีขึ้น เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเถอะค่ะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็พูดหรือคิดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ตรงไปตรงมาแบบจริงใจนะ พูดจาเปิดเผยไปเลย เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านชอบค่ะ มันก็เหมือนอย่างกับที่เราบอกอะว่า พูดตรงๆพูดจริงใจต่อกันน่ะ ก็จะเกิดผลดีอย่างนี้ไงทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีสิงห์เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจทิ้งไปนะส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านโดยเฉพาะ FC ของเรา และถ้าท่านใดที่เข้ามาพบเห็นแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมกดให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน จะมีราศีเมษธนูสิงห์ราศีกุมแล้วก็ราศีเมษขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันขออนุญาตเก็บนะคะของเพื่อนๆกองที่2ขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ ว้าว ตอนนี้ คุณเริ่มมีความรักเกิดขึ้นก่อตัวในหัวใจของคุณใช่ไหมหรือว่าอาจจะแบบว่าเริ่มต้นเรื่องราวความรักที่มันดีๆก็ได้ ตอนนี้รู้สึกว่าคุณจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไหมหรือไม่ก็เป็นเบอร์หนึ่งของใครอะไรเงี้ย แต่ว่า มีการมุ่งมั่นตั้งใจคุณเนี่ยเป็นคนกล้าคิดกล้าตัดสินใจบางท่านบางรายนี้อาจจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับพวกที่รักความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมหรือไม่ก็ต้องตัดสินด้วยการใช้หลักกฎหมายยึดถือกฎหมายเป็นหลักอะไรเงี้ย เกี่ยวกับพวกกฎระเบียบวินัยอะไรเงี้ยเนาะอย่างเคร่งครัด แล้วก็เป็นคนที่ดุเอาจริงเอาจังรักจริง แล้วก็เกลียดจริงด้วย ดูเหมือนว่าชีวิตของคุณตอนนี้มันก็มีความสุขดีขึ้นกว่าแต่ก่อนไหมบางท่านบางรายที่รอการตัดสินรอผลรอประกาศอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวก็จะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะ คืออดทนอดใจรอไปอีกนิดนึงหรือไม่บางท่านบางรายนี่ก็ มีสมบัติเก่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นหลานเจ้าคุณปู่เจ้าคุณตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะพวกที่ได้รับมรดกตกทอดมา บางท่านบางรายก็อาจจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับพวกเกษตรกรรมอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็พวกเกี่ยวกับร้านอาหารหรือไม่ก็พวกเครื่องดื่มของเหลว ถ้า energy ของคุณเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันนะเราจะไปตอบคำถามตาม topic กันว่า คุณและเขาภายใน7วันนี้จะเป็นอย่างไรไหนมาดูสิ คุณและเขาใน7วันนี้ดูเหมือนว่าตรงกันเลย คุณและเขาภายใน7วันนี้ดูเหมือนว่าจะมีการแบบว่าต้องพูดคุยกันเคลียร์กันแบบว่าจริงจังจริงใจต่อกันนะถ้าเกิดมีการโกหกอะไรอย่างนี้คุณกับเขาก็พร้อมตัดอะ แบบประมาณว่า ยอมหักไม่ยอมงอแหละ ก็มีการต้องพูดดีๆกับกันอะถ้าเกิดพูดไม่ดีก็ไม่เอานะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยภายใน7วันนี้นะบางท่านบางรายจะได้มีการมาปะกันเนี่ยมาพูดมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ คุณและเขาใน7วันนี้บางท่านบางรายจะมีการกลับมาหากัน หรือไม่ก็บางท่านบางรายจะต้องไปเที่ยวไปพักผ่อนกับ บุตรหลานหรือไม่ก็ครอบครัว แต่ว่าด้วยการที่ต้องเป็นแบบภาระหน้าที่อะไรเงี้ยไม่ได้ไปด้วยความรักเหมือนแต่ก่อน ภายใน7วันนี้จะมีการตามตื้อตามง้อกัน แต่ดูเหมือนว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอะที่แบบว่าไม่สนใจแล้วไม่เอาแล้ว แต่ว่ามีการมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเคลียร์พูดคุยแบบจริงจังจริงใจมากกว่า เอาแบบเคลียร์ๆเลยอะ บางท่านบางรายเนี่ย มีการแบบว่าคืบคลานเข้ามาในชีวิตครึ่งหนึ่งแล้วอะมาได้ครึ่งทางแล้ว เหลืออีกครึ่งหนึ่ง และบางท่านบางรายนี่ดูเหมือนว่าจะมีการเครียดซีเรียสหรือไม่ก็ยัง ไม่พร้อมที่จะ พูดคุยอะไรอย่างนี้ไหมหรือไม่ก็กลัวเรื่องราวที่มัน ทรยศหักหลังต่อความรักความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังเฮียเรื่องตัวเองยังแบบหนักมากอะแล้วก็ คือเราเจ็บขนาดเนี้ยทุกข์ขนาดเนี้ยจะให้กูพูดยังไงได้ว่าอะไรเงี้ยแบบ น้ำท่วมปากเลยไหมก็กูยังไม่อยากจะพูดกับมึงเลยประมาณเนี้ยแบบ ยังไม่อยากพูดอะไรเงี้ย ทีนี้เราจะมาถามเลยนะว่าแล้วเขาเนี่ยรู้สึกกับคุณอย่างไรเนี่ยมาดูสิ <laughs> เขารู้สึกกับคุณยังไงอะเหรอคะ เขารู้สึกว่า คุณเนี่ยห่วงพื้นที่ในหัวใจของคุณเนาะ แต่เขาเนี่ยรู้สึกห่วงคุณ แล้วก็เขา อยาก ของ้อคุณอะ อยากของ้อขอโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็อยาก จะมาเริ่มต้นชีวิตกับคุณใหม่พาคุณไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกดินซึ่งกันและกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้องสู้ต้องไฟท์มันไปเพื่อปกป้องอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยตั้งการ์ดรอไว้ตั้งป้อมรอไว้อะแบบว่า ไม่ให้เข้ามาหรอกอะไรเงี้ยลองเข้ามาดิจะโดนไม้ฟาดนะเนี่ยมีไม้เยอะแยะเลยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะไม่อยากให้เขาเข้าไปในอาณาจักรอาณาเขตของคุณอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วไม่ต้องเข้ามานะ ก็ลองเข้ามาดูดิถ้าไม่เชื่อก็ ลองเข้ามาดูดิแบบ ไม่ให้เข้ามาอะไรเงี้ย ประมาณว่าไม่เอาใจบล็อกก็ บล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปเลยแล้วก็มองเหมือนว่าดูลาดเราดูผลงานว่ามึงจะมาไหมไหนอะไรเงี้ย ประมาณว่าดูลาดเราดูสถานการณ์สังเกตการณ์ว่ามึงจะมาไหมไหนเนี่ยทำให้กูไว้ใจได้ไหมอะไรเงี้ย ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card นะว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยมาดูสิอ๋อ Oracle Card บอกว่าในกรณีที่คุณเนี่ยรอคนรักเก่าก็จะมีการ return กลับเข้ามาถามว่าเมื่อไหร่อะก็ very soon เร็วๆนี้แล้วคุณกับเขาเป็น คู่รักรักแท้ต่อกันแต่ว่าบางท่านบางรายนี่ก็มีการห่างไกลกันเนาะ ถ้าเกิดต้องการดีกันก็ ให้คุณรีบหาทางหาวิธีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็บางท่านบางรายเนี่ยจะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนเกี่ยวกับทางน้ำหรือไม่ก็แหล่งน้ำธรรมชาติอะไรอย่างนี้ เราไม่จะอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเป็นที่หนึ่งแล้วก็ครองใจเขาเสมอมานะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน้าว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปคิด อย่าไปจมปักเกี่ยวกับอดีตที่มันผ่านมาผ่านแล้วผ่านเลย เพราะว่าเราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้ ขอให้ทำปัจจุบันนี้ให้ดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เพื่ออนาคตที่สดใสของคุณนะคะ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยมีเพื่อนที่ดีนะ มีมิตรภาพที่ดีต่อกันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คือมันหายากนะคะ มิตรแท้เนี่ยมีแต่มิตรเทียม แล้วก็มิตรที่หาผลประโยชน์กับเราไม่จริงใจ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าจะมีการเสริมอำนาจเสริมบารมีให้กับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยสนับสนุนคุณอยู่นะคะ คือประมาณว่าเป็นแบ็คให้กับคุณอะโอ้โห อะไรจะสุดยอดป่านนี้ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่านอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีกัน เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยทิ้งไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้ แต่ถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลยpotpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา แล้วถ้าท่านใดที่เข้ามาพบเห็นแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมกดให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมและฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน จะมีราศีมีน ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีเมษ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม ขอย้ำนะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไป คิดซะว่าเราเล่านิทานนิยายฟังขำๆนะ เพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้สำหรับวันนี้ขอให้ FC ของเรานี่ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆ มีความสุขกับชีวิตรักด้วยความรวดเร็วนะคะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ